สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่บ้านสวนกาแฟนะคะ หรือว่าบ้านกาแฟสีเข้มนะคะ เรามาแอบถ่ายนกกันนะคะ ตอนนี้นกก็บินกลับรังกันแล้วนะคะ กลางคืนเขาก็จะนอนกันที่ยอดไม้นี่นะคะ ยอดไม้ข้างหน้าที่สูงๆอยู่นะคะ อันนั้นก็จะเป็นสวนของอีกบ้านหนึ่งนะคะ นั้นที่ต้นไม้สูงๆนั่นจะเป็นสวนของคนอื่นนะคะ อันที่ขาวๆเดี๋ยวจะซูมให้ดูนะคะ นี่นกจะนอนที่ขาวๆเนี่ยนกจะนอนบนนี้นะคะ กลับรังกันแล้วเริ่มกลับรังกันแล้วค่ะ เริ่มบินกลับรังแล้วนะคะ ติดกับสวนพี่นะคะ ตรงต้นไม้ตรงนี้ยอดไม้นี่นะคะ อ๋อ ขาวไปดูตะวันตกดินฝั่งนู้น ตอนนี้นกเข้ารังหมดแล้วนะคะทุกคน ไปอยู่ในสวนอีกฝั่งนะ ขาวมานี่ลูกขาว ตามแม่มานี่ขาว เราดูตะวันตกดินกันนะคะ ดูมุมนี้บ้างนะคะทุกคน ว้าว ได้บรรยากาศนะคะ ถ้าดู ด้วยตาเปล่านะคะ ไม่ดูจากในกล้องนะคะ ข้างนอกจะสีสดใสกว่าในกล้องนะคะทุกคน เริ่มมืดแล้วนะคะ มันจะสะท้อน ว้าว สะท้อนลงน้ำ ขาวขาวเล่นอะไรลูก มุมนี้ก็จะเป็นตะวันตกดินทางทิศตะวันตกอยู่ทางนี้นะคะ เป็นทิศตะวันตก นกก็ทยอยบินกลับรังนะคะ ทุกคนเขาจะมานอนติดกับที่สวนพี่นะคะสวนนั้นจะ รกหน่อยนะคะเขาปล่อยเขาไม่ได้ดูแลนะคะ ช่วงนี้ ตะวันตกดิน ชมตะวันตกดินกลางสวนมะพร้าวนะคะ <laughs> นี่นะคะทุกคนวิวโอ้นกนี่นะเตรียมบินกลับรัง นี่ฝูงน้อยนะคะ เห็นไหมเอ่ยเห็นไหมเอ่ยนี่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  เห็นไหมเอ่ย ยุงเรื่องอะไรกัน ใกล้ค่ำแล้วนะทุกคน บังต้นขี้เหล็กเลยมองไม่เห็นตรงนั้นโอ้นกไม้ฝูงค่ะทุกคนนกไม้ฝูง นี่มาแล้ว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  สะท้อนใต้พื้นน้ำเลยนะทุกคนเรารู้แล้วเวลา ว่ามาตอนไหนนะคะเราจะมาแอบถ่ายนะคะทุกคน มุมนี้โอเคนะคะเห็นตะวันตกดินนะสระอันนี้สระ ทางทิศตะวันตกนะคะ เดินหามุมสวยๆ ไม่บังต้นขี้เหล็กนะต้องไปฝั่งนั้น ตรงฝั่งข้างหน้าโน้นก็จะมีบ้านคนอยู่นะคะบ้านญาติจะอยู่ตรงนู้น นี่อีกฝูงนึงนะคะทุกคนดูใต้น้ำสะท้อนนะคะนี่เราดูจากพื้นน้ำ <laughs> โอ้ยมาฝูงอีกฝูงแล้วทุกคน นี่นะคะ เดี๋ยวเราสะท้อนดูใต้น้ำ นี่เราดูจากพื้นน้ำนะคะ นกสะท้อนนะคะพื้นน้ำ นี่นะคะ บินกลับรังนะคะ เพราะตรงนี้จำเป็นต้นไม้ใหญ่อยู่นะคะข้างสวนพี่ ว้าวรู้เวลาแล้วนะคะทุกคนทีนี้พี่รู้เวลาแล้วว่า ช่วงไหนมุมไหนนะคะทุกคนที่นกเขาจะบินนะ